สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวพัดลม พับได้พกพานะครับของ MUJI นะครับรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งได้มีโอกาสนะอยู่กับน้องนะใช้น้องมาประมาณ ก็ MUJI หาดใหญ่เนี้ยเปิดตั้งแต่ เดือนกุมภาปีแล้วนะครับหกเจ็ดนะครับตอนนี้ก็กรกฎาก็ หนึ่งปีนะครับกับห้าเดือนนะครับที่อยู่กับน้อง รุ่นหนึ่งมานะครับรุ่นหนึ่ง นะครับก็ หนึ่งปีกับห้าเดือนก็สิบเจ็ดเดือนนะครับสิบเจ็ดเดือน ก็รู้สึกประทับใจนะตอนนี้ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ รุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยจะมี สี่ระดับนะครับระดับที่หนึ่งก็จะเป็นเปิดเสร็จเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ หยุดอัตโนมัตินะเพื่อประหยัดพลังงานนะครับเลเวลสองก็จะต่อเนื่อง สามก็แรงขึ้นมาอีกแล้วก็ก็คือแรงที่สุดนะครับ ความจุของน้องเนี่ยก็ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เองนะครับแต่ว่าก็ ใช้ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พอใช้ก็ พลังงานใกล้หมดก็เสียบสายชาร์จนะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเพิ่งซื้อมาประมาณ สิบวันนะครับแล้วได้ลองใช้ ก็เห็นความแตกต่างหลายอย่าง นะครับความจุนี้ก็เท่าเดิมนะครับสีก็จะเป็นสีดำสีฟ้าสีชมพู นะครับแต่ที่แตกต่างเลยก็คือเขาตอบโจทย์เรื่องของ รุ่นเก่าเนี่ยมันจะมี เอ่อเปิดค่อนข้างจะแบบว่า กดทีเดียวเนี่ยก็สัมผัสนิดเดียว มันจะเปิดเองแล้วบางทีเรามันไปอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมครับก็จะมีการกระแทกปุ่มแล้วก็ เราก็งงว่าเสียงอะไรนะครับอันนี้ก็ ใช้มาแล้ว หนึ่งปีกับห้าเดือนนะครับ แล้วก็ ช่องชาร์จก็เป็นลักษณะของ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าหัว ยู เอส บี เนี่ยเริ่มหัว Android หัว ยู เอส บี เนี่ยก็เริ่มหาหายากนะครับ ก็คนก็ใช้น้อยลงนะครับ ในรุ่นใหม่เนี่ยก็หัวก็จะเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ Type C นะครับ Type C นะครับแล้วก็ปุ่มเนี่ยมันจะ การทัชชิ่งก็จะ safety กว่านะครับก็คือสัมผัสนิดนึงก็ยังไม่ติดนะต้องกดค้างสักนิดนึงในระดับที่หนึ่ง แล้วก็ ตัดไฮบริดออกไปก็คือตัวที่ รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าเป็นระดับหนึ่งก็คือจะ หมุนแล้วก็หยุดนะอันนี้เขาตอบโจทย์ก็คือ หายไปนะครับ กลายเป็นระดับหนึ่งก็คือต่อเนื่องเลยระดับสองก็คือแรงขึ้นระดับสามระดับสี่ นะครับ อ่าอันนี้ก็คร่าวๆนะความแตกต่างระหว่างพัดลม พกพาราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหาซื้อได้ที่ MUJI นะครับมีสีฟ้าสีดำสีขาวสีชมพูนะครับอันนี้ก็เลือกซื้อสี ดำมานะครับอันนี้ก็ไม่ได้เอากล่องลงมาโชว์นะครับก็ในฐานะที่ใช้เจ้าขาวนี้นะ นะทนมากนะครับใช้บางทีผมทำตกอะไรแล้วก็ ก็มีรอยนิดหน่อยนะก็คือตะแกรงเนี่ยมันหักนิดนึงนะครับแต่ก็ยังใช้ดีอยู่อันนี้ก็ รีวิวให้เขานิดนึงนะครับในฐานะที่เราก็เป็นสาวกของ MUJI นะครับก็คือ นะ ไปนั่งทำงานที่ MUJI เนี่ยทุกสัปดาห์นะครับโอเควันนี้ก็ รีวิวแค่นี้ก่อนเลยกันนะครับสวัสดีครับ